สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก้าพี่น้องจ้า มาถอนผักไปปลูก
ไม่รู้ถ้ามัน
อ้าว จะไปดึงของแม่ทำไม สวัสดีค่ะป้าลุงก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาอันนี้ไปปลูกด้วยเหรอ ไม่ต้องเอาไปหรอกอันนี้ เอาเอาที่มันนี่ เอาที่มันห่างทีๆ
ไม่เอาอันนี้ทิ้งไปเลย
เออเอาเอามาใส่นี่เลยหนูได้ถอนแล้วน่ะ
อยากจะเอา
ถอนเบี้ยผักไปปลูกพี่น้องจ้า มันที่โพด อันนั้นไม่ต้องดึง โอ้ยดึงมั่วหมดละ ดึงถอนผักไปปลูกมันทีเกิน นารินจะถอนมั่ว ถอน
อันนี้เอาไว้นี่
เออ เอาไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเอาไปปลูกตรงนู้น ถอนเอาที่มันทีๆพี่น้องจ๋า
พี่น้อง พี่น้องหนูเจอแล้ว
อันใดที่มันห่างๆ อันไหนที่มันถี่ๆ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เออถอนใส่ เดี๋ยวแม่จ๋าพาป้าลงดูก่อน เอาแบบห่างๆ อันไหนมันไออันไหนถี่ๆเราก็เอาไปปลูก เออ เออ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 
นี่ไง
เอาผักไปปลูกพี่น้องจ๋า
พี่น้อง
นี่มันที่โพดนี่ ดึงเอาให้มัน เอาไว้แค่ต้นสองต้น ย้อนผักไป สลัดหอม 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 พอแล้วลูกตรงนั้นนะพอแล้วมาถอนตรงนี้ ตรงนี้มันถี่เกิน อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ หนูหนูหนูไปทางนู้น หนูไปทางนู้น มันที่หลายมันสิบขึ้น มันสิบแตกก่อ
นี่
เอาที่มันทีๆให้มันห่างๆมันยังงาม ย้อนผักไปปลูก ลงแปลง พอแล้วลูกพอแล้ว ให้มันห่างๆ เอาทีๆออกให้มันห่างๆ มันยังเป็นอันงามมันยังขึ้นงาม โอ้ย หย่อนออกหย่อนออกมัน อันนี้ก็พักอันคะน้าปิดมันแล้วเนี่ย อึ๊บ
นี่นี่นี่
เออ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  อึ๊บนี่
นี่ไง
อืมยายายาเหยียบผักยายข้างหลังนะ โอ้ยขาดหมดแล้วนะ เห็นห้าวเห็ดอย่างกัน
อะไรเนี่ย
พอไปไปปลูกดูก่อนไปถือขาตั้งกล้องมาให้แม่ ไปปลูกดูก่อนว่ามันพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอค่อยมาเก็บเอาใหม่ปะ มา เอาถือขาตั้งกล้องมาด้วยไปตั้งตรงที่เราปลูกนู่น ถือมาค่ะเออ เนี่ยเอากรรไกรคุณยายมาเล่นแล้วก็เอามาทิ้งตรงนี้เนี่ย เล่นตรงขี้ตมนี่อย่าเอาขาตั้งกล้องแม่ไปใส่ขี้ตมนะมา
หนู
นู่นพาป้าลุงไปปลูกผักกัน ปลูกผักจ้ะพี่น้องจ้า บ่พอสิได้เวียกดอกมือนี่บ่ได้เวียกเลยมือนี่
ไม่ขายทั้งกล้องไม่เป็นอ่ะ
เอามาเอามาถือมาจะถึงแล้วนี่
ฮะ
ถือ ถือ ไปปลูกผักกันดีกว่าพี่น้องจ้านี่เก็บมาพอแห้งแล้ว นี่ ต้นผักสลัดหอม ผักสลัดหอม เดี๋ยวเสียไปปลูก ตรงนี้เลย อย่าไปทางนู้นนะ ไปทางนู้นไม่ได้นะหนูจะไปไหน เออนั่งลงตรงนี้แหละใส่ตรงนี้แหละ เออ ใส่ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวป้าลุงเห็นตูด
ไม่รู้หนูอยากขี่
ฮะ นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ต้องออกมาหาแม่เยี่ยวให้เสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องออกมานะอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวป้าลุงเห็น
อีกคนขี้เมฆ
อืมโอเค โอ้ยเนาะ ขี้แตกเหนียวแตกว่ะ อืม ขี้แตกเยี่ยวแตกแล้ว
ไง
ไม่ไอ้นั้นมันเอาไม่ได้มันขาดแล้ว
ไง
โห ดึงพักขาดหมดแบบนี้มันก็ไซบ่ได้แล้วมีแต่ใบ บงในน้ำบ่ฮอดได้นี่เนาะบ่ฮอดแต่บ่เปียก อันนี้น้ำมันบริสุทธิ์เลย
ก้ากระสุน มีก้ากระสุน มีก้ากระสุนมีก้ากระสุน มีก้ากระสุน ก้ากระสุนมีก้ากระสุน
อืมอืม
มีก้ากระสุน
ยาทำ น่ะ น่ะอะไรติดปาก
จระเข้มั้ง จระเข้กินมั้ง จระเข้กินมั้ง
เอ้ามีจระเข้แล้วเหรอ อืม ตีหัวตัวเองบ่
บอกว่า
อย่าไปตีผักแม่จ๋านะ มันตายหมด
วิ่งอยากเอาอันนี้
หนูอย่าไปทำ ดูไปทำกล้องแม่เลยนะเห็นไหม นี่มันเล่นกล้องเฉยเลยเด็กนี่ ปลูกผักพี่น้องจ๋า ปลูกผักคะน้าหอมสลัดหอม
มักซี ใส่ ใส่ปูน ใส่น้ำ ใส่ปูน ใส่ปูน
ดูคุณตาให้อาหารปลาแล้ว
เร็วๆใส่ปุ๋ย โยนให้มันแล้ว โยนให้มัน โยนแรงๆ อืม กินแล้วกินแล้ว โยนให้อีก โยนให้
อืม <laughs> ในปาก ฮะ
โยนแรงๆโยนไปนู่น
ดูบุ๋ม บุ๋มอ้ามันก็มีตัวใหญ่แล้วได้ตัวนี้ มีตัวใหญ่แล้วมันทำบกขึ้นมา
ไปบ่อโน่นแล้วบ่อโน่นตัวใหญ่ มา มาหาตัวใหญ่แล้ว
บ่อนี้เล็ก
บ่อนี้เล็กเหรอ บ่อนู้นใหญ่เหรอ บ่อนี้เล็กนะเล่นว่า ให้หาบ่อใหญ่ๆคุณตายางให้อาหารปลายามแมลงพี่น้องจ๋า โอ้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 
โยนแรง
อืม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 
ๆนะ โยนเยอะๆโยนอีก โยนอีกโยนโยนอีก
<laughs>
โยนเยอะๆ ตาตาโยนขึ้นไป เอาโยนอีก โยนเลย เห็นไหม โยนอีก โยนแรงๆสองมือสองมือ เออสองมืออ่าโยน น่า โยนให้ สองมือ
เมื่อไหร่ไอ้แม่มาตกคือมีแต่สองนิ้วสองนิ้วเนี่ย
นะ
อ่า ตัวใหญ่ๆมันอยู่น้ำลึก
นะ อีกเอาให้หมดให้หมดเลย นะ
หมดแล้ว
ล้างมือ ล้างมือเลยเอาล้างมือ
อึบ บุ๋ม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 
ไปแบบนี้ตาไปยก
นี่แหละพี่น้องจ๋า ไปดึงบ้องไหนมันทีที่เออเออเออ ไปดึงบ้องไหนมันทีที่ละเอามาอัน เสียบ มาปลูกแยก แยกผักแยกผักแยกผัก ปลูกผักปลูกผักปลูกผักเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า สิไปหาเลาะเอาผักมาน้อยมาแยกอีก หรือจะไปหาผักมาใส่อีกแปลงยังเหลือเพียบเลย ยังไม่มีอะไรลงเลย เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ